สวัสดี <laughs> โอเคพูดเหมือนเดิมดีกว่านะสวัสดีครับพบกับผมคนเดิมในช่อง RYONAN แต่วันนี้ผมจะมาแจ้งอะไรสักนิดหน่อย หนึ่งนะครับนั่นก็คือช่องของผมอาจจะมีอนิเมะเรื่องอื่นๆเข้ามาสักนิดนึง อาจจะไม่ได้ทำก้าวแรกสู่สังเวียนถี่เหมือนเมื่อก่อน เพราะผมเชื่อว่าคนที่มาดูก้าวแรกสู่สังเวียนคงจะไม่ค่อยได้อ่านมังงะกัน อาจจะไม่ทันที่ผมพูดไปบ้างซึ่งมันจะทำให้คนดูงงกันไปบ้าง ซึ่งช่องผมก็ไม่ได้อยากทำ spoil มากนักนะครับ แต่ผมจะพยายามเอาตัวละครที่เคยปรากฏตัวในอนิเมะมาก่อนเป็นหลัก ส่วนตัวละครในมังงะผมจะเอามาพูดให้เกี่ยวข้องกับตัวหลักในเรื่องกันไปก่อนนะครับ ค่อยทำความรู้จักกับตัวละครนั้นไปก่อน อาจจะไม่ได้ลงลึกตัวในมังงะมากนัก เพราะตอนนี้ช่องของเราคนติดตามก็ไม่เยอะมาก จึงอยากลองลงเรื่องอื่นมาสักเล็กน้อย อาจจะไม่ถูกใจหลายคนต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ช่องอนิเมะหลักของเราก็ยังเป็นก้าวแรกสู่สังเวียนเหมือนเดิม ถ้างั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ พูดผิดอีกแล้วกู เอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นเหมือนความสุขและสีสันในค่ายคาโมงามะและยังเป็นนักชกที่มีสไตล์การชกที่แปลกแหวกแนว สไตล์ของเขามันแทบไม่อยู่ในตำรามวย และเพราะสไตล์การชกแบบนั้นจึงทำให้เขาได้รับสมญานามว่านินจากบ พร้อมกับเจ้าของท่าไม้ตายหมัดกบในตำนาน นักชกรุ่นไลท์เวทคนนั้นมีชื่อว่าอาโอกิ มาซารุ ในเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนเราจะได้เห็นว่าอาโอกิเป็นตัวละครที่พร้อมสร้างความฮาแต่ในความเป็นจริงนั้นอาโอกิเป็นนักมวยที่ค่อนข้างอาภัพ อาโอกิยังไม่ได้รับความสำเร็จตามที่เขาต้องการ ยิ่งเขาลงสังเวียนมากเท่าไหร่อาโอกิก็อายุ มากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงคิดจะแขวนนวมมาหลายครั้งแล้วแต่เป็นเพราะความฝันและความสำเร็จที่เขาต้องการและโหยหา จึงทำให้เขาต้องกัดฟันยางและสวมรองเท้าผ้าใบฟุตเวิร์กอีกต่อไป อาโอกิเป็นนักมวยที่มีเป้าหมายในการที่จะคว้าแชมป์เข็มขัด มาให้ได้ แต่จะพยายามมากแค่ไหน จะพยายามมาแล้วเป็นพันๆกว่าตอน อาโอกิก็ยังไม่เคยได้รสชาติของความฝันและเป้าหมายของเขาได้เลย เราจะเห็นได้ว่าอาโอกิเป็นตัวละครที่อาภัพจริงๆ แต่ถึงเขาจะพลาดมาหลายครั้งแล้วอาโอกิ ก็เคยได้ไปถึงรอบชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท JBC ถึงจะมีเรื่องโชคเพิ่มขึ้นมาบ้างก็ตาม แต่เขาก็เคยไล่ต้อนแชมเปี้ยนในเวลานั้นจนดาวได้ เขาต่อสู้สมเป็นนักมวยอาชีพคนหนึ่ง ถึงผลการแข่งขันจะเสมอก็ตาม มันทำให้ผมคิดว่าอาโอกิคือแชมเปี้ยนไปแล้วแต่เป็นแชมเปี้ยนที่ไร้เข็มขัด อาโอกิแสดงให้เห็นว่าถึงแม้เขาจะไม่มีพลังหมัดเหมือน ippo ไม่มีความเร็วเหมือนอิตางิ ไม่มีความสุดยอดเหมือนทาคาบุระ ไม่มีพรสวรรค์เหมือนคนอื่นในเรื่อง แต่เขาก็ทำให้คนอ่านอย่างเรารู้ว่าเขาไม่ธรรมดาไม่ได้ไร้ฝีมือเขาพร้อมที่จะได้รับโอกาสเป็นแชมเปี้ยนเพราะผลงานล่าสุดของเขาคือการชนะ TKO 3 ครั้งรวด แถมในรุ่นไลท์เวท ในตอนนี้ที่ต่อยในระดับประเทศก็มีฝีมือพอๆกับอาโอกิด้วย นี่จึงเป็นโอกาสทองของเขาอีกครั้ง ที่จะคว้าเข็มขัดแชมเปี้ยน JBC มาได้ อาโอกิเป็นพี่ชายคนโตของพี่น้อง 9 คนของเขา และได้ร่วมแสดงในรายการโทรทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขา ที่เรียกว่าของขวัญพิเศษ วุ่นวายของชีวิต 11 คนในครอบครัว เขาช่วยเหลือครอบครัวของเขาด้วยการทำอาหารให้ทั้งครอบครัว อาโอกิถูกบังคับให้ออกจากครอบครัว เพราะพ่อของเขาป่วยหนัก และลงเอยด้วยการเปิดร้านราเมงชื่อ ซูโกะโซบะ โดยใช้พรสวรรค์ในการทำอาหารตามธรรมชาติของเขา ร้านราเมงขยายเป็น 3 ร้าน ด้วยสูตรของเขา อาโอกิใช้เงินของเขาเป็นทุนค่าเล่าเรียนของพี่น้อง และเขาพร้อมทุกเมื่อในยามที่ครอบครัวเขาลำบาก อาโอกิเคยมีอดีตอันเลวร้ายกับคิมุระทัตสึยะ คิมุระทัตสึยะเพื่อนเก่าแก่ของเขา เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนที่รู้จักกันมานาน ในช่วงโรงเรียนมัธยม ทั้งคู่กำลังเล่น เบสบอลในลิตเติ้ลลีก อาโอกิและคิมุระออกจากทีมเบสบอล เพราะพวกเขาคิดว่ามันง่ายเกินไป เนื่องจากไม่มีการแข่งขันในขณะนั้น อาโอกิได้เปลี่ยนเป็นพวกอันธพาลพร้อมกับทัตสึยะ และสร้างความหายนะบ่อยครั้งจนกระทั่งเขาได้พบและโจมตีเข้าสู่ทาคามุระมาโมรุในร้านเกม ทาคามุระถูกกระทบกระแทกโดยอาโอกิ เตะไปที่หัวของทาคามุระ เข้าไปในหน้าจออาเขต เพราะเห็นอยู่ว่าโรงเรียนคู่อริแต่ทาคามุระก็ได้ตอบโต้และเอาชนะอาโอกิ ได้อย่างง่ายดาย ทำให้เขาและคิมุระอยู่ในเส้นทางแห่งการแก้แค้น โดยเป้าหมายของพวกเขาก็คือทาคามุระ ในท้ายที่สุดหลังจากพยายามและพ่ายแพ้แก่ทาคามุระมาหลายครั้ง อาโอกิและคิมุระก็พบเส้นทางใหม่ที่ยิมคาโมงาวะ ซึ่งพวกเขาพบทาคามุระ พวกเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับ มวยและฝึกฝนโดยมีเป้าหมายเดียวในการเอาชนะทาคามุระในใจ เมื่อพวกเขาชนะการแข่งขันเดบิวต์เดี่ยวได้ ทั้งสองก็ตระหนักได้ว่าทาคามุระไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายของพวกเขาอีกต่อไป แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและไอดอลของพวกเขาอีกด้วย ในทางด้านของรูปร่างอาโอกิมีผิวสีแทน พร้อมกับรูปร่างที่เหมาะกับนักสู้ที่มีน้ำหนักเบาแบบเอาท์ดอร์ เขามีผมหยักโศกสีน้ำตาลเข้มเป็นทรงผมสั้นแบบแอฟโฟ มีไรผมที่โดดเด่น เขามีตาสีน้ำตาลเข้ม จมูกใหญ่ และหูแหลม นอกจากนี้อาโอกิยังมีคิ้วที่ค่อนข้างหนา แต่ค่อนข้างสั้น และมีรอยย่นบนหน้าผากของเขาด้วย ในด้านเรื่องของความส่วนตัวและข้อมูลนักมวย ฉายาของเขาคือมนุษย์กบ เกิดวันที่ 9 กันยายน 2514 บ้านเกิดโตเกียว ส่วนสูง 171 เซนติเมตร อาชีพเชฟโซบะมืออาชีพ ระดับน้ำหนักปัจจุบัน รุ่นไลท์เวท สไตล์การชก สไตล์นอกรีด สไตล์ออโตดอร์ สังกัดปัจจุบัน ค่ายมวยคโมงาวะ ผู้ฝึกสอนคนปัจจุบัน ชิโนดะ โทโมยุกิ การแข่งขันทั้งหมด 29 ครั้ง ชนะ 19 ครั้ง ชนะโดย KO 12 ครั้ง และแพ้ไป 7 ครั้ง ความสามารถในการชกมวยของอาโอกิ แม้จะไม่ได้เป็นนักมวยที่แย่มาก แต่การชกของอาโอกิก็ถูกมองข้ามไปมากในซีรีส์ทำให้เขาซีดเมื่อเปรียบเทียบกับนักมวยอย่างทาคามุระ ippo และอิตางิ และคิมุระ บุคลิกที่แปลกประหลาดของเขามักจะสะท้อนให้เห็นว่าในการแข่งขันชกมวยของเขา เนื่องจากทักษะการชกมวยที่ค่อนข้างไม่เหมือนใครของเขา เขามักจะคิดค้นเทคนิคแปลกๆ เพื่อหลอกลวงและสร้างความสับสนให้กับศัตรูอยู่เสมอ เขาใช้วิธีนอกรีดเพื่อทำลายล้างจังหวะของศัตรู ชิมุระกล่าวไว้ว่าไม่มีใครทำลายจังหวะนักมวยได้ดีกว่าอาโอกิแล้ว เขายังเป็นนักมวยที่เก่งกาจและสามารถเปลี่ยนจากออร์โธดอร์เป็นนักมวยที่ร้ายกาจได้ แต่แมตช์ของอาโอกิมักจะจบลงด้วยความการชกที่ยุ่งเหยิงอย่างมาก ซึ่งมันทำให้ผู้ชมไม่พอใจในที่สุด หมัดกบของเขากลายเป็นเครื่องหมายการค้า และทำให้เขาได้รับฉายาว่ากบกระโดดหรือมนุษย์กบ จากผู้รับชมของเขา ตัวละครในซีรีส์หลายคนกล่าวถึงความสามารถในการชกมวยของอาโอกิ เทียบเท่ากับแชมป์ระดับประเทศเลยทีเดียว สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้เกี่ยวกับตัวของอาโอกิ นอกเหนือจากการเป็นนักมวยที่มีทักษะแล้ว อาโอกิยังมีทักษะด้านเบสบอล โบว์ลิ่ง และการทำอาหารอีกด้วย อย่างไรก็ตามอาโอกินั้นว่ายน้ำไม่เป็น อาโอกิเป็นแฟนตัวยงของโรเบโต ดูรัน มีโปสเตอร์ของเขาอยู่ในห้องเช่นเดียวกัน กับการพูดถึงโรเบโต ดูรันถึง 2-3 ครั้งตลอดทั้งซีรีส์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทความของอาโอกิ มาซารุ ถ้าคุณรู้จักตัวละครนี้ดีพอ มันจะทำให้คุณหลงรักผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน ด้วยความฮาความพยายามดราม่าเล็กน้อยในชีวิตของเขา มันทำให้ผมชอบตัวละครนี้มากกว่าตัวละครอื่นละซะอีก ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะพยายามหาเวลาลงคลิป ให้ลงตัวนะครับ และจะแก้ไขในเรื่องที่ผิดพลาดบ่อยๆ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ หลังๆพูดมั่วแล้ว ขอบคุณครับผม บ๊ายบายจ้า